สนับสนุนโดยลิโพแจกทองคำนำโชคทุกวันมูลค่ากว่า สี่ ล้านบาท ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ Toyota Fortuner Signature of Excellence
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมาติดตามทุบโต๊ะข่าวช่วงที่หนึ่งนะคะ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่กับคุณนพจรสใจเกษมดิฉันกมลพรวรกุลและคุณเจเน่รัชนกค่ะ
เริ่มข่าวแรกวันนี้อยากพาคุณผู้ชมมาดูอุบัติเหตุซึ่งมันเป็นเหตุการณ์และเป็นข่าวที่หลายคนติดตามกันมาแล้วก็ให้กำลังใจกับครอบครัวนี้ครอบครัวของน้องข้าวโอ๊ตที่เกิดอุบัติเหตุตั้งแต่แรกเริ่มมีการโพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียลเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับดูจุดเริ่มต้นก่อนที่คุณแม่เขาโพสต์เอาไว้บอกว่าใครที่กำลังลุ้นเพราะวันพรุ่งนี้ออกสลากกินแบ่งรัฐบาล คุณผู้ชมครับห้ามพลาดห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนเพราะคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีคนใหม่ลงพื้นที่ไปที่ตลาดแถวสุทธิสารซื้อลอตเตอรี่ด้วยซื้อลอตเตอรี่เลขอะไรเพราะซื้อมาห้าชุด
อ้าว ปกตินายกต้องให้นโยบายแก้ไขปัญหานี่ให้เลขแล้วเหรอ
ให้ความหวังไงอ๋อเผื่อใครวันพรุ่งนี้กำลังลุ้นอยู่รอดูเลขสำหรับวันพรุ่งนี้พักแป๊บเดียวครับ
อ๋ออ๋อ
จบไปแล้วสำหรับกิจกรรมถังถังบอกต่อ by ก๊าซหุงต้มปตทร้านที่ผ่านเกณฑ์จะได้ก๊าซหุงต้มปตทใช้ฟรี หก เดือน และรางวัลอื่นๆ คนบอกต่อลุ้นรับตุ๊กตาน้องถังถังประกาศรายชื่อผู้โชคดี สามสิบ สิงหาคมนี้ทาง เฟซบุ๊ก จุดพลังความอร่อย by ก๊าซหุงต้มปตท
ขัดไม่ออกสักที เหนื่อยแล้วนะ
สวัสดีครับ
มิสเตอร์ฮาปปี้
ขอเข้าห้องน้ำได้ไหมครับ
ฮะยังไม่สะอาดเลยเนี่ย
นี่ยังล้างด้วยผลิตภัณฑ์ธรรมดาอยู่เหรอครับ
แต่ฉันใช้นี่มาตลอดนะ
ลอง Harpic Power Plus ผู้เชี่ยวชาญเรื่องทำความสะอาดในห้องน้ำ เนื้อเจลเข้มข้น ช่วยขจัดคราบฝังแน่น ไม่ต้องออกแรงขัดฆ่าเชื้อโรค เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ช่วยขจัดคราบดีกว่า สิบเท่า
โห ง่ายจัง ขอบคุณฮาปิก
สะอาดง่ายเลือกฮาปิก
โฮมโปรวอลเล็ตคืนเงินดิจิทัลทันทีช็อป ห้าพัน รับเงินคืน หนึ่งพัน บาทใช้ได้เลยไม่มีขั้นต่ำรูดผ่านบัตรเครดิตโฮมโปรวีซ่า สามหมื่น บาทรับเงินคืน สองพัน บาทรับคูปองส่วนลดจากแบรนด์ที่ร่วมรายการรวมสูงสุด หนึ่งหมื่น บาท ช็อปปุ๊บคืนปั๊บทั้ง cashback คืนและลดรวมสูงสุดถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทดาวน์โหลด Home Card App สมัครกดรับสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เท่านั้นรีบเลย
โหลด Explore ได้ครบทุกอย่างทั้งดีลปังสุดคุ้มและกิจกรรมหลากหลาย จ่าย Wallet ผ่าน Explore ก็ง่าย ใช้สะสมแต้ม Blue Card แลก reward ได้มากมาย Explore Touch for more life.
เจเล่กีวีลี่สองรสใหม่ บีบ กลิ่นบลูเบอรี่ กลิ่นราสเบอร์รี่ อร่อยมีวิตามินซี ต้องลอง
จะทำอย่างไรให้สุขภาพดีอยู่กับเราไปนานๆ หาคำตอบได้ในงาน Intercare Asia สองพันยี่สิบสาม งานแสดงสินค้าและบริการเพื่อสุขภาพที่ตอบโจทย์คนทุกวัยอย่างครบวงจร อาหารเสริมเพื่อสุขภาพ สินค้าและบริการเพื่อความงาม สินค้าไลฟ์สไตล์ ศูนย์ดูแลสุขภาพ ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุ อุปกรณ์ทางการแพทย์ และบริการรองรับผู้สูงวัย พร้อมฟังเคล็ดลับการดูแลสุขภาพ และเวิร์กช็อปอีกมากมาย สามสิบเอ็ด สิงหาคมถึง สอง กันยายนนี้ ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์จัดโดย เอ็น ซี ซี
แม่ทุ่มเท พร้อมมอบประสบการณ์ทุกอย่างที่ดีอย่างต่อเนื่อง ใหม่ Enfagrow Enfinitas สาม สูตรเฉพาะที่มีแลคโตเฟอรินจากนมโค คุณค่าที่แม่เลือกสรร ใหม่ Enfagrow Enfinitas สาม ที่มีแลคโตเฟอรินจากนมโค
เคยจัดเต็มกับการใส่ใจดูแลแค่ตัวเรา แต่พอเป็นแม่ก็สุขกับการใส่ใจดูแลเขา ใหม่ Dettol Onsen Active Botany ด้วยพลังจากสารสกัดธรรมชาติ ปรนนิบัติผิวดูนุ่มชุ่มชื้นหอมละมุน และช่วยปกป้องจากแบคทีเรีย ใหม่ Dettol Onsen Active Botany
วีวีมาดูนี่ มาเร็วเนสวีต้าลุคใหม่ทาดา ประโยชน์ดีๆ มีใยอาหารสูง ร้อยแคลเอง หอม อร่อยมาก แก้วโปรดประโยชน์ของวี เนสวีต้าลุคใหม่ ลองกันนะ
พร้อมสามสี่
เบรกแป๊บ ขอไปแซบกับ เค เอฟ ซี ผู้พันแชร์กันวันพฤหัสวิงแซบสิบสอง ชิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท ถึง ยี่สิบแปด กันยายนนี้
หกสิบ degree น้ำแร่ธรรมชาติจากน้ำพุร้อนที่อุณหภูมิ หกสิบ องศา หกสิบ degree องศาใหม่ของทุกวัน
ขัดไม่ออกสักที เหนื่อยแล้วนะ
ขอเข้าห้องน้ำได้ไหมครับ
ยังไม่สะอาดเลยเนี่ย
นี่ยังล้างด้วยผลิตภัณฑ์ธรรมดาอยู่เหรอครับ ลอง Harpic Power Plus เนื้อเจลเข้มข้น ช่วยขจัดคราบดีกว่า สิบ เท่า สะอาดง่ายเลือก Harpic
Molfix Premium Natural ผ่านการทดสอบการระคายเคืองในยุโรป
ด้วยชั้นซึมซับเส้นใยไผ่และฝ้ายธรรมชาติ แห้งสบายอ่อนโยนต่อผิว Molfix รับรองคุณภาพด้วยส่วนประกอบจากธรรมชาติ
เจเล่กีวีลี่สองรสใหม่ บีบ กลิ่นบลูเบอรี่ กลิ่นราสเบอร์รี่ อร่อยมีวิตามินซี ต้องลอง ไม่อยากได้มือถือสนุกสนุกๆแบบนี้เหรอ เป่าเล็กแค่นี้ก็พับไปดี ใช่แหละ ต้องพับแล้ว ใหม่ Samsung Galaxy Z Flip ห้า
สนับสนุนโดย All New Mitsubishi Triton ปฏิวัติความเชื่อ
พาคุณผู้ชมไปปราจีน ไม่มีผีสางนางไม้มีแต่เสียงดนตรี
ค่ะ
เสียงดนตรีสิอืม
ดังมากเลยอ่ะ
เอ้า มันเป็นเสียงแห่งมนต์ที่ทำให้เรานั้นเข้าถึงวันพระ
นี่คือออกมาจากวัดเหรอคะพี่
ใช่ค่ะ นี่รู้สึกใจสงบไหม รู้สึกฟังแล้วเป็นวันพระวันโกนกันบ้างไหม
คือถ้ามันยังมืดขนาดนี้ยังคงยังไม่รู้สึกหรอกครับน้องเก๋ <laughs> คงกำลังแบบเมาขี้ตาอยู่นะฮะ
อ่ะชาวบ้านเขารู้สึกยังไงลองฟัง
ทุกคนคือตอนเนี้ยมันเวลาตีห้ายี่